ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ อ่ะ วันนี้ก็พามาดูเจ้า เอส เอ็ม สองร้อยครับ KOBELCO ตัวใหม่ล่าสุดครับ อันนี้ก็มาจากลง ลองขุดดูครับปีกใหม่ครับ เป็นยังไง ก็โอเคแล้วครับ ผ่านครับ ต่อไปก็ ออกงานครับ โอ้เมื่อกี้ เพิ่งเคยได้จับครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ สำหรับเจ้า เอส เอ็ม นะครับ ก็เพราะว่าเขาเพิ่งผลิตมาครับ อู้แรงจัดครับ ดินแข็งๆมันไม่ได้ขุดเลยครับ
ไม่ก็จูเธอ
อะไรครับ
ไม่
หน้าไม่นะ ได้ไหมเว้ย เอ้มันตะเด้งเจียงซุนดูบองตะเด้งพองบ่ ไอ้เนี่ยมารับรถ จำเจียงซุนโมเตสันนำบองน้องตะเด้งกี่มือ
เลี้ยงเหมือนเลี้ยงรุเธอตา เออ ตาคือมือเวียมีจูเธอรอไรพูด มันเยอะมาทานมันใบมีด
ច្រើនណោះ
มัด
មកច្រើនគូដូ
นี่นะ
អឺមិនមានមកលៀងមកក៏ក៏មក
เดี๋ยว ต้อง
មកកណាត់
ล้างก่อนนะครับ เราจะเอาไปเสริมใบมีด
នេះទៅច្រើនមកមកបាយមានណោះ
เสริมใบมีดตรงนี้ครับ
แต่เบอร์ เบอร์มัดใบมีด ใบมีดเธอแบบโอ๊ะก็บ้านเลาะอะไร
บางท่าบางท่าเวียงเวียงอ่างนะปีได้นี่เนาะไอ้ไทย
យ៉ាង
ก็สี่สิบห้าองศา โอเคมันนะทามันนะ ประมาณสามสามประมาณสี่สิบองศา
សម្រាប់ដាក់ប៉ុណ្ណេះឡ
ปะนี่
អឺ
รถโมเรานี่
ไหนเล่นสี่สิบห้าเลย เป็นยังไง
เว้ยเนี่ยคลายวิจิคลองกี่หรือเวียทม
ជីខ្លង ច្រាក់វា ស្លូបខ្លាំង
เวียทม เวียสลบคลัง
ตึง ขันมานะมานะปะเน
បើ នេះនេះបីបីដល់ឡើងនេះនេះធំចំណាំ
นั่นสี่สิบห้าเลยเว้ยกะสี่สิบห้าเนาะ สี่สิบห้าเนาะ เดี๋ยวบะประมาณสี่สิบอะเนาะ
ยังกัดรถทำไมได้เนาะ
ฮะ
คลายเวียสโลปคลังนะปี บางเวียกัดกัดเวียก็มันอยู่แค่กัดไตรกัดไตร นี่ก็บอดอันนี้โจลมูเพราะอันนี้บันนี่เอาเฮยไหมเนี่ย
นี่เด็กนี่เด็กนี่เฮีย เนี่ยเด็กลม
อู้รึงนั่นละบองป้าได้รึงมันมันคือถ้าน้องวินี่น้องเกลือเอ้ยขนอนนอตปีร์นี่คะแนนนอตปีร์บอง รึกเป็นไงเจ๊เจ๊
เขาเอ้ยโอเคบางก็ไม่อยู่ประมาณ ประมาณสี่สิบองศา แต่เคยมานะกีตาอู บางบะเกทำไมอยู่สี่สิบห้าคันบางกระดีบนะปี มานะกีตากินน้ำเกไอ้กวางจังเลย
มานั่ง
อันนี้ใบจี้
มาใช่ครับ
ใบจี้สระละมัวไหม เวียเวียสโลปคลัง
โอ้ยมันลุก
เออแต่โคลง
มาราเซก็โอ้ยโอ้ตะเน่งมังนะมุนมังนะกี่ผ่านประสบการณ์หน่อยมังนะ อยู่ประมาณสนมนะ ว่าคันบอง กระดีบนะปีบองน้องมาเธอไอ้กลางอายุสี่สิบ ก็มวยบางนะมันโอ้น้องยั่วปะนะ
ครั้งแรกของการทำปีกครับ
โอ้ยั่วปะนะ
ก็ต้องปรึกษากันครับตอนนี้
ยั่วปะนะ
ก็
โอ้ยประมาณสี่สิบองศาสี่สิบ
ยังไม่ได้ออกงานครับเพิ่งเอามาครับก็ ทำปีกก่อนครับ เราต้องทดลองก่อนครับก่อนจะไปลงงานจริงครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยครับ
ไปจอดน็อตดัก ឬបើម៉ត់ឡុកជើង
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
ចង់ហ្នឹង។
บายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิดสายจกด้วยนะครับสวัสดีครับ